โรงเรียนกูอะ มันมีห้องน้ำอยู่ห้องหนึ่ง
อืม
ประวัติเขาเล่าไว้ว่า ดึกๆไอ เขาจะปิดตายไว้ในห้องน้ำอะ
อืม
แล้วมันเฮี้ยน มันเป็นห้องน้ำเก่า ห่างจาก ห้องน้ำโรงเรียนกูอะ ไม่ไกลมากเท่าไหร่แต่ส่วนมาก เด็กๆนักเรียนจะไม่ค่อยเดินผ่านตรงนั้นหรอกเพราะว่ามันน่ากลัวไอ้เหี้ยมันเป็นห้องน้ำสมัยก่อนอะ
โอ้
มันไม่ใช่เก่าแก่อะไรหรอกแต่มันเป็นห้องน้ำที่แบบ มันน่าจะทุบทิ้งได้แล้วอะประมาณเนี้ย คือมันเก่ามันเป็นรุ่นโอ้โหสมัยพ่อกูเรียนอะ
โอ้โห
พ่อกูเรียนที่นั่นแหละหนองผามาแหละตอนเด็กๆอะ
ว่าทำไมทำแบบนี้
รุ่นนั้นเลย
อืม
มันยังเหลืออยู่ห้องนั้นอะคือคนเขาไม่ค่อยเข้าไปใช้ไม่คนอะไรเขาก็ปล่อยทิ้งไว้งั้นอะ
อ๋อมันเก่า
แต่ทุกวันนี้นะจะทุบทิ้งไปแล้ว
อ่า เหมือนท่าร้อยซอยเก้า
สมัยนั้นกูป.4 ป.5 ได้ป.4
อืม
ป.5 เราก็รู้อยู่ใช่ป่ะแถว บ้านเราอะ บ้านนอกอะมันจะมีพวกงานกีฬาสีงานใช่ป่ะ
ผีมันดุ เออมี
พวกกีฬา กีฬา กีฬาสีกีฬา
โอลิมปิก อืม
กลุ่มกีฬาอะไรเงี้ย
พวกโอลิมปิกอะไรพวกเนี้ย
แบบไปเตะกับโรงเรียนอื่นอย่างเงี้ย
เออ
เพิ่งมาโอลิมปิกอีแต้อะไรตอน
เอาต่อต่อ
กูไม่ได้ไปแข่งไงโอลิมปิกเหี้ยขนาดนั้นไอ้สัตว์ ช่วงนั้นมันมีกีฬากลุ่มไงต้องไปแข่งกับ
เออเข้าใจ
โรงเรียนแสนต่อแสนต่อมันเป็นเจ้าภาค
กีฬาสีไง
กีฬาสีต้องไปแข่งกันเอง
อ๋อเอ้า
กีฬาสีโรงเรียนมันก็จะแบ่งสีสู้กันใช่ปะ
เออเออใช่ใช่ใช่
ไอ้แค่แต่นี้มันกีฬากลุ่มต้องไปเตะกับโรงเรียนอื่น ตอนนั้นช่วงฟิตซ้อมใช่ปะล่ะ ช่วงฟิตซ้อมกัน ต้องซ้อมโอ้ยเฮียซ้อมทีซ้อมเย็นๆดึกๆดึกๆค่อยกลับอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วกูเป็นตัวแทน นักเลยไง นักฟุตบอลเนี่ยมึงชอบทำให้บรรยากาศเสียอย่างเงี้ยได้ไอ้เฮีย
ไม่ใช่
คุย
ก็บางทีมันห้ามไม่อยู่
มึงจะเลยฮะ เฮียมึง ถ้ามึงจะเลยนะไปเลยไกลตีนกูเลยนะต่อจากเนี้ย
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
กูจะอ้วกไอ้เหี้ย แต่เสร็จแล้วเนี่ย พอ กินเลยออกเลยสัตว์
<laughs>
เว้ยอย่างเน่าเลย นี่มึงสร้างบรรยากาศกินให้กูด้วยอ่ะ
น้ำคลองนะ น้ำกองหรือเปล่าน้ำคลองหรือเปล่า
ไม่ต้องเอาเอฟเฟกต์มาหรอกไอ้เหี้ย เสร็จแล้วนะ ซ้อมมันดึกดื่นมันมีรุ่นพี่รุ่นอะไรด้วยไง
อืม
ผมพูดแล้วขนลุก
อุ้ย
วันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงผ่านจอ
เชื่อไหมว่า
Real X
ลูกบอลน่ะ ซ้อมอยู่เตะลูกบอลไปอ่ะ มันไกลใช่ไหม ลูกบอลมันกิ้งกิ้งกิ้งมึงเชื่อไหมกิ้งมาอยู่หน้าห้องน้ำหลังเก่าอันนั้นน่ะ
เฮ้ยมาแล้วปั๊บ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 
อ๋อ
เออ
ปั๊บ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 
สนามหญ้ากับห้องน้ำนี่มันโอ้ยเฮียห่างนิดเดียว
ปั๊บ
ห่างไม่ไกลแต่มันเป็นที่ที่แบบคนไม่ค่อยเข้าไปไง แต่ลูกบอลมันเสือกเตะกันแรงใช่ไหม
ฟิบัฟ
ตอนนี้จะไปเก็บบอลกันตอนนั้นประมาณสัก โหจะทุ่มหนึ่งมั้ง ทุ่มหนึ่งแล้วแหละแต่มันมืดบ้านนอกเรามันมืดเร็วใช่ไหม
อืมใช่
ก็เลยให้กูไปเป็นเพื่อน
อืม
กูก็กลัวกูเลยบอกอ่ะเฮ้ยกูไม่ไปเฮียมึง โอ้ กูก็สงสารมันใช่ป่ะ แต่ใจกูก็กลัวไอ้เฮียแค่มองไปก็กลัวแล้วอะ
เออ
ห้องน้ำแม่ง สุดตีแต่เพื่อนกูคนเนี้ยมันเป็นพวกที่แบบ
ท้า
ท้าทายใจมันแบบ มันกลัวแต่มันก็ชอบแบบ
ทำด้วยอะไรไม่รู้
ชอบพี่เลนอะเข้าใจปะ
อืม
อย่างมึงกลัวพี่แต่ชอบดูหนังผีอะมันก็ออกแนวแบบ
อืม
แต่นี่มันรุนแรงไงมันออกแนวท้าทายมันห้าวมีคนห้าว ได้เกเร
อ่า
กูเลยต้องเป็นเพื่อนมันมันก็กลัวแต่มันก็แบบ เออน่าเป็นเพื่อนกูหน่อย กูก็ไป ทีนี้ มันเสือกปวดฉี่
อ่านี่ก็ปวดฉี่มา
และผู้ได้รับฟังทุกท่าน ท่านจะได้ยินเสียงฉี่ กำลังเยี่ยวนี่เอง ใส่ขวดหรือใส่แก้ว เพราะคนฟังกำลังปวดเยี่ยวอยู่พอดี เพราะขี้เกียจไปห้องน้ำนั่นเอง
โหฟองฟอดเลย แล้วไงต่อพี่
มึงเยอะเสร็จยัง
ได้ยินด้วยเหรอ
กูจะสดเยี่ยวมึงนะไอ้เหี้ย
โอ้โหฟองฟอด ฟองฟอดเลยอะ
มันจะมีห้องน้ำอยู่สองห้อง
อืม
และสำหรับยืนเยี่ยวมาสักห้าที่อย่างเงี้ย แต่ที่สุดท้ายข้างในอ่ะมันจะเป็นแบบมันจะเป็นห้องเดียว มันจะเป็นที่ยืนอันเดียวเข้าใจปะ
อืมอืม
แต่เพื่อนกูมันทะลึ่งใช่ไหม มันทะลึ่งมันเสือกเดินเข้าไปเยี่ยวอันสุดท้ายพอดี ก็ต้องยืนรอมัน เฮ้ยกูก็เลยถามว่ามึงเสร็จยัง ถาม เฮ้ยมึงเยี่ยวเสร็จยังเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะเสร็จวะ มันก็บอก เฮ้ยช่วยกูด้วย พูดคำนี้มาแบบเฮ้ยช่วยกูด้วย
ว่า ซิปดีบหนีบแน่เลย
พอสวัสดีไอ้เหี้ยเลิก
ไม่รู้ นึกว่าผี
ไม่คุยรอ พรุ่งนี้จองให้กูด้วยแค่เนี้ย
ก็ผี บังตาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันอาจจะ ซิปไปโดนมัน บังตาหรือเปล่า
ตั้งใจกูต้องไป มึงคิดว่ากูไม่รู้นิสัยของมึง แหมทำไม อ้างแหมซิปนีบแล้วโถ
ผีบังตา
เปล่า
ผีบังตา เอ้ยมันมีเหตุผลนะพี่ผีบังตาอะไรเงี้ยนี่ว่าพี่จะฟังเอ้ยมีเหตุผลเดียว
ก็อะไรวะนั่งที่เรื่องเล่าผีเนี่ยแต่มันไม่ กูต้องตีแต่โอลิมปิกแล้วโอลิมปิก ไม่กีฬา
ไอ้ฟิกไอ้ฟิกอีเต้
สำหรับวันนี้สวัสดีครับตื้อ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 ปิดเรื่องไรสัตว์